ตอนนี้เรากำลังจะมาสัมภาษณ์สาวสวยหนึ่งคนแต่สวยน้อยก็หน่อยทำใจนะคะ สวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะว่ายังไงคะ
Energy เราทั้งคู่ <laughs> อยากสัมภาษณ์นิดนึงค่ะว่าถ้าให้เลือก power bank
ค่ะ
จะเลือกจากอะไร
ก็อันดับแรกนะคะก็คือดูที่มิลลิแอมก่อนเลยค่ะเพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่า
เรื่องสายชาร์จไม่ว่าจะเป็น Type C หรืออะไรก็ตาม
ที่เขามีแถมไปในตัวอ๋อแล้วระหว่างแบบว่ามีสายมาให้ในตัวหรือว่าไม่มีสายให้ในตัว
ที่เขามีให้ใช่
ก็ต้องมีสายอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราอ่ะเป็นชะนีขี้เกียจพกพาเยอะนะคะมีสายมาเลยก็จะเลิศกว่า
การมีจอมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกหรือมีจุดบอกแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยสำคัญกับคุณพี่ไหมเอ่ย
สำคัญครับดีครับเพราะว่า
อืม
เราจะได้รู้ว่าตอนเนี้ยเราใช้ไปเท่าไหร่
อาโอเค
เราต้องชาร์จไหม อ่าครับ
งั้นก็ค่อนข้างตรงคอนเซปต์กับตัวนี้ นี่หนูมี power bank มีจอแบตเตอรี่ แล้วก็มีมอกรองรับสามารถขึ้นเครื่องได้มาให้คุณพี่ค่ะ
อ่า
รับไปเลย ปลอดภัยแน่นอนค่ะแบรนด์มีมอกรองรับนี่ค่ะ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่เอารับเลยรับเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ร่วมสนุกกันนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอของเลยค่ะ อุ๊ยมีให้เลือกด้วยเลิศเก
อุ๊ยเลิศมา
ิน
กเลือกแบบมีสายละกันค่ะ
เอาเลือกแบบมีสายเขายังคงคอนเซปต์ว่าต้องมีสายเท่านั้น
อยู่แล้ว
ขอบคุณนะคะที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ Asahi ด้วยนะคะ
Asaki ค่ะ <chuckles>
อาซากิ